สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากิน กินจุ่มจุ่มจุ่ม มาพี่น้อง
สวัสดีครับ มาพี่น้อง เขาเอิ้นว่า ซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮวดไช้นะครับ คนจีน มา กินหมูจุ่มนำกันครับ ป้านวลก็บ่ออกมา หลานๆก็บ่ออกมามื้อนี้
บ่มีไผออกมา
บ่มีไผออกมา เนเน่นอน เว้าแรงก็บ่ได้ นอนโดนแล้วล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เดือดบุบๆเลย มา จัดเต็ม2ถาดใหญ่ครับผม หมูจุ่ม ด้วยน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
แซ่บหมูแน่นสิเผ็ดแซ่บเนาะ
ขอบอกว่าแซ่บมากพี่น้อง อื้อหือ กินร้อนๆ
เขาก็หน้าหนาว เข้ากับบรรยากาศ
อาจสิเว้าค่อยแหน่เด้อ ลูกข้อยนอน ไส อันนี้คุโรบุตะบ่
จักบ่รู้เป็นหยัง
คุโรบุตะ บอกให้แพรวาซื้อชุดจีนให้เนเน่ใส่ มื้ออื่นจั่งใส่บ่
เบิดแล้วบ่แม่น
ตรุษจีนมื้อใด มื้อนี้บ่
มื้อนี้วันไหว้ มื้ออื่นวันเที่ยว
วันจ่าย
ตั้งใจหวานอยู่
ติ โอ้ บ่ได้แตะเอียเลยข้อย อื้อหือ สุดยอด
บ่มีสายเชื้อสายจีนก็บ่ได้เลย เฮาบ่มีเชื้อสายจีนเฮาก็บ่ได้
อ๋อ ตอนข้อยอยู่กรุงเทพฯ ข้อยได้แต๊ะเอียทุกปีเด้
ติ
เถ้าแก่ฮักข้อยนะ
เพิ่นเป็นคนจีนบ่
เพิ่นเป็นคนจีน เฮียฮักข้อยเว้ย พวกไก่ต้ม เป็ดต้มนี่ ข้อยพู้นแหล้วได้กินหลายกว่าหมู่ ผลหมากรากไม้
แซ่บ มื้อนี้
ลางปีเพิ่นก็ให้ทอง
มื้อนี้ตรุษจีน มื้ออื่นก็วันเที่ยว เพิ่นก็ไปเที่ยว วันจ่าย วันไหว้ วันเที่ยว ก็ขอให้พี่น้องเฮามีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เฮงๆ รวยๆ กิจการอันใดก็
ปีใหม่จีน แม่นบ่
ให้มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองหมดเนาะพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮงๆ ฮ่อๆ ทั้งปี
แปลว่าหยัง
รวยๆ ทั้งปี
ครับ
เฮ็ดกินเอาซื้อหมู CP นะพี่น้อง ถ้าคิดบ่ออกเข้าไปใน CP นะสิเอาแบบใด
สองอย่างนี่เพียซื้อ180 บาท
เขาเจ้าสไลด์ให้ ไปเรียกเอาเรียกเอา น้ำจิ้มเฮาก็ซื้อเอา น้ำจิ้มนะพันไทยนรสิงห์นะ
180 บาทก็กินบ่เบิด
ผักก็หาซื้อเอา
แต่ว่าผัก
กำละ 5กำละ10
แพมีอยู่แล้ว
หม้อเฮาก็มีอยู่แล้ว บ่ต้องหมักหยัง นี่เห็นบ่ โอ้ยอันนี้อร่อยมากเลย สำหรับคนชอบมันๆนะ โปเตโต้โปเตโต้
ชอบเลย ปันวันบอกกันแล้วมากินเนี่ย
กำลังกิน มา
เอาตะเกียบให้เรานะ
จำนวนเขามาพอดี
เอาตะเกียบให้เราเนี่ย ตะเกียบกระเจียวก็กระซ้อน ไปทางปนวน ข่อยเอิ้นข่อยทาเจ้าเจ้าบ่มาจากเที่ยวข่อยหิวข่อยก็เลยกิน
อาบน้ำ
เจ้
อาบน้ำ
ทาเจ้าเจ้าบ่มาจากเที่ยวข่อยเลยว่าโอ้ยกินโลดเฮ้ยเดี๋ยวเราก็มาดอก
ไปใส่หรอก้นนอน
อือนอนมันจะตึงบ่
เอา
เอิ้นข่อยแล้ว
แม่นั่งกวยไว้สั่น นั่งนี่ได้ปะเนาะ นั่งนี่ล่ะ
แม่นั่งกวย
ถึงบ่ล่ะ
เออ เออ
แม่นั่งกวยโตมันแคบพี่น้อง ถึงบ่
เออ
ปะนวลมาพอดี แม่นั่งกวยว่าซั่น
มันพาได้นอนแต่ประจำมื้อเช้า
โอ้ยนอนแต่ มาจากตลาดพุ่น
ครับ ออกพร้อมกันนั่นล่ะ
ไปน้ำเมียงบ่
เผ็ดแม่เผ็ดอยู่
อืม ออกพร้อมกันเลยกับน้องกับมันมี
เพชรค่ะ
มิกเป็นน้อง2 เดือน
แต่ว่าออกพร้อมกันโรงเรียน
หุ่นเดียวกัน
อืมปีเดียวกัน
เจ็บจมูก
แต่ว่า นี่เกิดก่อน
พศเดียวกันปีเดียวกัน
ปีเดียวกันท่านกันท่านโรงเรียน
อืม อยู่ห้องเดียวกันที่ใดบุ
ใช่ยังไม่พัก
ห้องเดียวกันแล้วค่ะไปอันนี้
ใช่ยังบ่พัก
ใครบอก
อ่า
ผักกวางตุ้งต้องต้มเปียๆ
อืม
เรียนมอเรียนนั่นนำกัน
เสียเรียนบ่แล้วบักมิกมัน มื้อนี้ก็บ่ ไปมื้อ
บ่ไป เรียนอยู่หั่นละบ่ไป
มันบ่นั่นบ่แม่นบ่ ไปก็ได้บ่ไปก็ได้บ่แม่นบ่เด็กน้อย
แม่นโรงเรียนเด็กน้อย
แต่ว่าก็อยากให้มันไปติ
แต่มันไป
บางเที่ยมันบ่มีคน
ความรู้ครับมันไปพัฒนาของมัน
ไปรับไปนั่น
แม่อันนั้นแล้วว่าหันมันแม่ใหญ่ดวนเด้แม่ใหญ่มันไปเฮ็ดอิหยังบุ
ยาก
ไปตัดไม้
เออแม่ใหญ่ดวนได้ไปรับ
มีคนไปรับก็
ไปส่ง
เลี้ยงก่อน
อืม ยามมื้อเช้าพ่อไปยามมื้อแลงแม่ใหญ่ดวน
ไผละเลี้ยง
คันซั้นครูก็มาส่ง
ครูสิมาส่งอยู่บ่
บ่แล้ว บ่มาลงแล้ว
ย่างลัดทุ่งมาส่งก็ได้ตั่ว
บ่แล้วถ้าบ่มีผู้ปกครองไปรับง่ายเพิ่นก็เอาไปเล่นอยู่เรือนเพิ่น
อืม
ไปเล่นไว้เรือนเพิ่น ถ้าเพิ่นปิดศูนย์ โรงเรียนเพิ่นก็อยู่หั้นเนาะ
กินข้าวแลงแล้วพู้นจั่งไปรับ
พู้นแหล้ว
กินอยู่นำครูโลด
อืม
อืม
นั่นนี่ อีหล่าไปกินข้าวแลงนำครูแล้วจั่งมาบ้านเด้อ
วันหลังไม่ต้องเอามาอีกนะ
เบียร์แล้วติ
อืม
มานี่ เบียร์น้องแล้ว
น้องไปโรงเรียนบ่น้อง
บ่ไปแล้ว
บ่ไปเรียน เอาอีบ่เสียนบ่แม่เอาเสียนให้
โอ้
มันร้อนอยู่
เจ็บปากเลยวะ
ดีก็ซักผ้าอยู่เบิดมื้อ
ไปพี่น้องไปก่อนก็22 นาที สวัสดีครับ